สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้จะมาสอนใช้ฟังก์ชัน Resolution Scaling นะครับ ฟังก์ชันนี้มันจะทำให้ภาพดูคมชัดขึ้นนะครับสองเท่าเลยนะครับ ปกติถ้าเป็น Original นะครับ คุณภาพภาพเอ่อเป็นแบบเป็นแบบ Dock Mode ตรงนี้นะครับ มันจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เมื่อเราเชื่อมต่อกับทีวีนะฮะ แต่ว่ามันมีตัว Resolution Scaling ตัวใหม่นะครับ ซึ่งมี พี อาร์ ที่เปิดขึ้นมาใหม่ ในตัวในตัวนี้นี่เองนะฮะ ซึ่งมีการผสานมาเมื่อ ยี่สิบสาม ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ภาพเนี่ยดูคมชัดขึ้นนะครับ มันจะมีตัวเลือกให้เพื่อนๆได้ปรับนะครับ ระหว่าง สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งคุณปรับให้มันสูงขึ้นเท่าไหร่นะครับ มันก็จะทำให้ภาพดูคมชัดมากขึ้น แล้วก็คมมากขึ้นนะครับ แน่นอนว่ามันก็จะแลกมาด้วย ประสิทธิภาพที่ลดลงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย เพื่อนๆเลือกใช้ได้นะครับ อันนี้ก็วิธีการปรับนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปรับอีกทีในตัวโปรแกรมแล้วกัน ผมจะให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ในตัว พี อาร์ นี้นะฮะ อ่า ประมาณนี้ แน่นอนว่าความละเอียดภาพเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับ ปรับใช้ได้กับเกมอื่นได้นะ อย่างเช่น Astral Chain Luigi Mansion Animal Crossing เอ่อ Xenoblade นะครับ Super Mario Odyssey แล้วก็ Mario Kart นะครับ ประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือความละเอียดแบบ สี่ เค เลยนะฮะ สามารถปรับ สามารถปรับได้ภายในตัวโปรแกรมเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็คือ เอ่อ ในบล็อกที่ทีมพัฒนาได้ทำการอัปเดตล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะฮะ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้นะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปละกันนะครับ อันนี้ก็จะมีรายละเอียดบอกเลยนะครับ ปรับระดับภาพเป็น สี่ เค แปด เค นะฮะ อ่า ประมาณนี้ อันนี้เราก็สามารถเลื่อนดูได้นะครับ ความแตกต่างของระดับ เอ่อ สี่ เค กับ สอง เค Negative หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะ อ่า Luigi Mansion ก็สามารถเลือกดูได้นะฮะ เพื่อนๆต้องสังเกตดีๆนะ ความละเอียดมันจะดูยากนิดนึงนะครับ เพื่อนๆต้องสังเกตความละเอียดดีๆนะฮะ มันมีความแตกต่างยังไง อย่างเช่นอันนี้มันจะดูเข้มขึ้นนะ มันจะดูคมชัดขึ้นนะ แล้วก็รอยหยักจะลดลงเมื่อเราปรับสูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็ Xenoblade Chronicles นะฮะ อันนี้ สี่ เอ็กซ์ Resolution ตรงนี้เลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับโพสต์ในบล็อกตรงนี้ที่มีการอัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ เจ็ด นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ พี อาร์ ที่ประสานล่าสุดนะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูรายละเอียดตัวล่าสุดได้นะ มันมีการเพิ่มตัวฟังก์ชันอะไรเข้ามานะครับ ล่าสุดก็มีตัว Resolution Scaling ก็คือตัว พี อาร์ ตัวนี้นั่นเองนะฮะ อ่า ประมาณนี้ก็จะอยู่บนๆนะครับ มันก็จะอัปเดตบนๆมาเรื่อยๆนะฮะ สำหรับเวอร์ชันที่ผมใช้ตอนนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน สี่แปดหกสี่ ตัวนี้นะครับ ก็ให้เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดตัว Win เอ็กซ์ หกสิบสี่ ตรงนี้นะครับ เอาละวิธีใช้จะใช้ยังไงก็คือเข้าโปรแกรมเข้าเกมเสร็จแล้วใช่ไหม ให้ไปที่ Option ไปที่ Setting อ่า ประมาณนี้นะครับ ให้ไปที่ในส่วนของกราฟิกนะครับ มันจะเขียนว่า resolution scaling ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตัวต้นไม้ตรงนี้ดีๆนะครับ อันนี้ผมปรับเป็น หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ก็คืออยู่ในโหมด Dock Mode นะครับ เออ อย่าลืมไปนะครับ ให้เพื่อนให้เพื่อนๆเอ่อไปที่ Input ก่อน แล้วก็ติ๊ก Enable Dock Mode ตรงนี้นะครับ ก่อนเข้าเกมนะครับ เพื่อให้มันเอ่ออยู่ในโหมด Dock Mode นั่นแหละ อยู่ในโหมดเอ่อ หนึ่งพันแปดสิบ พี ตรงนี้นะครับ อ่า ตอนนี้มันเป็น Negative อยู่แล้วนะครับ มันเป็นคุณภาพปกติอยู่แล้วนะครับ แน่นอนว่าถ้าเราจะปรับให้ภาพมันดูคมชัดขึ้นเนี่ย เพื่อนๆสามารถเลือกปรับเองได้ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ นะฮะ อันนี้แล้วแต่เอ่อหน้าจอของท่านนะว่ารับไหวหรือเปล่าขนาดภาพประมาณนี้ อย่างเช่นตอนนี้ผม เต็มที่ก็แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ปกตินะฮะ ผมไม่ถึง สี่ เค ไม่ถึงเอ่อ ไม่ถึง สี่พันสามร้อยยี่สิบ พี นะ ผมอาจจะไม่ถึงประมาณนั้น แต่ผมจะปรับให้ดูนะครับ ว่าภาพมันดูคมชัดขึ้นนะครับ ถ้าใครหน้าจอถึงก็ปรับได้เลยนะครับ สี่ เค หรือว่าเราจะเลือกปรับ custom เองก็ได้ จะเป็น แปด แปด เอ็กซ์ เนี่ย เราสามารถเลือก แปด เอ็กซ์ ก็ได้ เป็น แปด เอ็กซ์ หรือว่า สิบ เอ็กซ์ ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลย เราสามารถกำหนดเองได้ อ่า ผมจะลองไล่ระดับดู ระดับ สอง เอ็กซ์ นะครับ ผมจะเลือกเป็น สอง เอ็กซ์ นะครับ เอ่อ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี นะฮะ กด กดเซฟไป อ่า เพื่อนๆจะดูนะ อ่า มันจะดูคมขึ้นนะ มันจะดูคมขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดูตัวละครนะ มันจะดูยากนิดนึงนะครับ สำหรับความละเอียดเนี่ย เหมือนเดิมครับ ผมจะไล่ปรับระดับเรื่อยๆนะ ต่อไปจะเป็น สาม เอ็กซ์ นะครับ อ่า ภาพมันจะดูคมขึ้นเรื่อยๆนะฮะ มันจะดูคมเรื่อยๆ จะดูพวก เมื่อสังเกตพวก เอ่อ ตู้ปลาดีๆนะฮะ มันจะดูคมขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่า ผมจะลองปรับเป็น สี่ เอ็กซ์ นะครับ ตอนนี้ปรับแค่ สาม เอ็กซ์ มันก็ เอฟ พี เอส ก็เริ่มตกลงเรื่อยๆนะฮะ มันจะดึงทรัพยากรเข้ามาใช้ในการ render เยอะขึ้นนะฮะ พอปรับเป็น สี่ เอ็กซ์ นะฮะ อ่า สี่ เอ็กซ์ มันก็จะดูคมชัดขึ้นนะครับ สองเท่าเลย นะครับ ประมาณนี้ นะฮะ แน่นอนว่าดู เอฟ พี เอส ตอนนี้นะครับ เหลือ เจ็ด เอฟ พี เอส เลยนะฮะ เมื่อปรับเป็นระดับ สี่ เอ็กซ์ นะฮะ จริงๆที่ผมแนะนำให้ปรับเป็น เอ่อ สอง เอ็กซ์ ก็พอนะฮะ ให้ปรับเป็น สอง เอ็กซ์ ก็พอนะฮะ ในส่วนนี้นะครับ อ่า พอเราปรับเป็น Negative แบบเดิมนะ หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ย มันก็จะ เอฟ พี เอส ก็จะวิ่งเป็นแบบปกติเลยนะฮะ ประมาณนี้ อันนี้คือความละเอียดปกตินะครับ มันอาจจะดูยากนิดนึงจริงๆนะฮะ มันจะข้อแตกต่างมันอาจจะ ไม่ได้ ไม่ได้ดูง่ายๆอ่ะ ถ้าใครไม่เก่งเรื่องกราฟิกก็อาจจะดู ยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของต้นไม้ดูนะครับ เมื่อผมปรับความละเอียดเป็น สอง เอ็กซ์ นะฮะ กราฟิกเหมือนเดิมนะครับ เออ มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ได้ตลอดเวลาเลยฮะ real time เลยนะครับ ถ้าเป็นการตั้งค่าอื่นๆ ถ้าเป็นพวกการตั้งค่าพวก set input หรือว่าการตั้งค่าทั่วไปแบบนี้เราต้องทำการเมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยเราต้องออกโปรแกรมแล้วเข้าใหม่ทุกครั้งนะครับ แต่ว่าในส่วนในส่วนของปรับภาพความละเอียดแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องออกโปรแกรมนะครับ เราสามารถเลือกปรับภายในโปรแกรมได้เลยนะฮะ อันนี้ผมจะปรับเป็น สอง เอ็กซ์ นะฮะ เพื่อนๆดูพวกขอบตรงดอกกุหลาบพวกนี้นะฮะ อ่า มันจะดูคมชัดขึ้นเห็นไหม เมื่อกี้มันจะมันจะออกเบลอๆมีรอยหยักนะฮะ ก็จะดูคมชัดขึ้น อ่าเดี๋ยวผมจะปรับเป็น negative เหมือนเดิมนะครับ อ่า มันก็จะมีรอยรอยหยักเพิ่มขึ้นมานะ เมื่อเราปรับเป็นภาพปกตินะครับ คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้เล่นอะไรให้ดูนะ ผมจะทดสอบเป็นความละเอียดล้วนๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราลองปรับเป็น สี่ เอ็กซ์ เลยแล้วกันนะครับ เป็น สี่พันสามร้อย สี่พันสามร้อยยี่สิบ พี นะฮะ เห็นไหม มันจะดูคมชัดขึ้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือว่าเป็นดอกไม้หรือว่าพื้นผิวอะไรต่างๆก็ตามนะ แต่ว่ามันจะแลกมาด้วยประสิทธิภาพที่ลดลงค่อนข้างมากเลยนะฮะ ประมาณนี้ แน่นอนนะในฟังก์ชันนี้ก็สามารถใช้กับเกมอื่นได้ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เลยนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Astral Chain อ่า Super Mario Odyssey อ่า Mario Kart หรือว่าจะเป็นเอ่อ Luigi Mansion Xenoblade Chronicles ประมาณนี้นะครับ อ่า ที่ผมแนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะปรับความละเอียดภาพจริงๆเนี่ย ผมแนะนำให้ปรับกับพวกเกมเอ่อ Super Mario Odyssey กับ Mario Kart แล้วก็พวกเกมที่มันไม่ค่อยกินสเปคมากนะครับ อย่างเช่นพวก Luigi Mansion Astral Chain นะฮะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวเอ่อ Animal Crossing ก็สามารถปรับได้นะ เพื่อนๆดูภาพตรงนี้ระดับ สี่ เค ก็ได้นะ มันดูคมชัดขึ้นนะฮะ อ่า ถ้าเป็นเกมเอ่อ Mario Odyssey เนี่ย กับเกม Mario Kart แปด เนี่ย มันจะมันจะถึง หกสิบ เอฟ พี เอส อยู่แล้วนะ ภายในตัวอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆปรับเป็นระดับเอ่อ สี่ เอ็กซ์ Negative เนี่ย ไม่ใช่ สี่ เอ็กซ์ Negative สิ เป็นระดับเอ่อ สี่ เอ็กซ์ ปกตินะครับ มันก็จะทำให้ภาพดูคมชัดขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ว่าบางเกมเนี่ย ถ้าเราปรับเป็น สอง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ มันจะมีบางเกมมันจะมีบั๊กด้วยนะฮะ คือก็คือบั๊กสีดำๆนั่นแหละ เป็นบั๊กกราฟิกอะไรอย่างนี้ มันยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการปรับภาพความละเอียดแบบนี้นะฮะ อ่า ก็ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการปรับความละเอียดนะครับ resolution scaling นะฮะ เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้กับเกมอื่นๆได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันในคลิปตัวต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ